คำว่าพรหมวิหารสี่ก็หมายถึงคุณสมบัติของพรหมนั่นเอง พรหมเป็นผู้ประเสริฐ เพราะพรหมมีคุณสมบัติอันประเสริฐ อยู่สี่ประการด้วยกัน มีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขา ถ้ามีคุณธรรมทั้งสี่แล้ว สังคมจะอยู่กัน อย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่ว่าจะเป็นสังคมขนาดไหนก็ตาม ตั้งแต่สังคมขนาดเล็ก คือสังคม ในครอบครัว ไปสู่สังคมของ องค์กรต่างๆ เช่นที่ทำงาน ที่โรงเรียน จนไปถึงระดับ ประเทศชาติ ระดับนานาชาติ สังคมถ้า ได้สังคมใดถ้ามีพรหมวิหารสี่ สังคมนั้นจะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ปราศจาก ความทุกข์ความวุ่นวายใจต่างๆ นี่คือ ประเด็นสำคัญ ของการที่เราจะอยู่ร่วมกัน อย่างมีความร่มเย็นเป็นสุข เราจึงควรมาศึกษา วิธี การ ทำให้ จิตใจของพวกเราทุกคน มีพรหมวิหารสี่กัน มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากัน เราก็ต้องเรียนรู้ก่อนว่าเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นอย่างไร แล้วเราจะทำให้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร การข้อที่หนึ่งคือความเมตตา อะไรคือความเมตตา ความเมตตาก็คือความปรารถนาดี ปรารถนาให้ผู้อื่น มีความสุขปราศจากความทุกข์นั่นเอง การที่เราจะทำให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากความทุกข์ได้ เราก็ต้องมีการกระทำอยู่สี่ประการด้วยกัน คือหนึ่ง สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ เราจะไม่มีเวรมีกรรมกับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง คือเราจะ ไม่จองเวรจองกรรมกัน เราจะให้อภัยกัน ยกโทษให้ต่อกันและกัน เวลาใครทำผิดทำความเสียหาย เราจะไม่อาฆาตพยาบาท ไม่ล้างแค้น